เสียงดังฟังชัดไหมครับ ใครเข้ามาแล้วบ้าง คุยกันหน่อย ตอนนี้คุณเข้ามาจะเจอภาพ เอส ห้าสิบ ยู สองสาม ที่เราคุยกันเมื่อเช้านะ ว่าถ้ามันเปิดลอยหัวขึ้นมาเนี่ย อย่าไปวิ่งไล่ เสียงดังฟังชัดไหมครับ ในภาพเนี่ยคือ เอส ห้าสิบ ยู สองสาม คือสัญญาฟิวเจอร์ที่อ้างอิงตัว เซ็ต ห้าสิบ นะครับ เราคุยกันเมื่อเช้าว่า มันเริ่มเข้าสู่โซนเดิมๆนะ แถวแถว ที ดี เอส ซี Level Zone ก็คือแนวต้านแบบ Dynamic ที่สร้างจากชุด ที ดี Buy Setup ก็เลยคุยกันไว้ว่า ปกติโซนพวกเนี้ยมันมีความสำคัญในการเป็นแนวรับหรือแนวต้านสำคัญ ตอนนี้มันเป็นแนวต้านสำคัญ ให้ระวังว่าถ้ามันเปิดลอยขึ้นมา อย่าวิ่งไล่ เพราะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเปิดลอยขึ้นมาแถวต้านสำคัญมันมักจะถอยก่อน ปรากฏว่ามันถอยก่อนไหม เมื่อเช้า เมื่อเช้าเป็นไงครับ เกิดอะไรขึ้น ใครทราบบ้าง ใครเทรดตลาดฟิวเจอร์อยู่บ้าง เมื่อเช้าถ้าวิ่งไล่เป็นไง มันถอยลงไหม ถอยลงมาใช่ไหมครับ อันนี้คุณต้องจำเอาไว้ เวลาตลาดมันดูดีดูสดใส ตลาดฟิวเจอร์มักจะมีลูกเล่นแบบนี้ พาเปิดลอยขึ้นมา เปิดลอยขึ้นมานะครับ แล้วก็มักจะพักตัว คือเราก็คุยกันมาตลอดว่าตลาดบ้านเราเนี่ยมันวิ่งไล่ไม่ได้ โดยเฉพาะตลาดฟิวเจอร์ อ่ะมาดูภาพต่อเนื่องนะครับ ในภาพเป็น เอส ห้าสิบ ยู สองสาม นะ คุณมีชุด ที ดี Buy Setup เก้า พอนับ เก้า complete มันจะสร้างแนวต้านแบบ Dynamic ที่มีชื่อหล่อๆว่า ที ดี เอส ซี Level ตรงนี้คือ เก้าหกสามจุดหนึ่งศูนย์ มันเคยเทสโซนนี้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อวันที่ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม นี่คือการ test ครั้งที่หนึ่ง ซึ่ง test แล้วไม่ผ่านพักตัว แต่เนื่องจากมันไม่ได้เสียสภาพเห็นไหม โครงสร้างไม่พัง โครงสร้างทางขึ้น พอไม่พังปั๊บ มันก็คือการพักตัวแล้วขึ้นต่อ แต่คนส่วนใหญ่มักจะเทรดที่ผมเรียกว่า ripple คำว่า ripple คืออะไร คือไม่มองภาพใหญ่ มองแต่เล็กๆแบบเนี้ย เนี่ย จุด จุดตัว X เนี่ย เขาจะมองอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาจะถูกเขย่าไปตลอดทางทั้งวัน ตลอดการเทรด คือหา direction หลักไม่เจอนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าคุณสามารถ short ตรงนี้แล้วมา long ตรงนี้ได้เนี่ย มันก็โอเค มันก็เก่งมาก แต่นั่นคือเทวดา ผมใช้คำว่าเทวดา เพราะในความเป็นจริงมันทำได้ยากมาก นอกจากมาตอนมันเฉลยแล้วนะครับ ก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหม ถ้ามาบอกว่านี่ไงมันนายจะต้องลองตรงนี้ นี่ไงนายจะต้อง short ตรงนี้ แล้วมาชี้ให้ดูตอนมันเฉลยแล้ว เปิดสถานะก็ไม่ได้ ผมก็เลยบอกว่าในเมื่อเราเป็นมนุษย์ธรรมดาไม่ใช่เทวดานะครับ หาแนวโน้มหลักก่อน มันคือขึ้นถูกไหม ตั้งแต่ ตั้งแต่ แปดแปดแปดจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ย ถ้าให้ ที ดี Demand Line เส้นสีขาวเป็นแนว Support คุณจะพบว่ามันไม่เคยลงมาปิดต่ำกว่าแนวนี้ เรากำลังเดินทางด้วยแนวโน้มอันนี้ ส่วนตั้งแต่ต้นปีจาก X มา A เนี่ย มันถูกพักอยู่ มันถูกพักตัวอยู่ แต่มวลชนมักจะยึดติดนะครับ เพราะมันยังเป็นลง เป็นลง เป็นลง ใช่ ภาพใหญ่มันยังเป็นลง แต่มันถูกเบรกเอาไว้แล้ว คุณกำลังงัดกลับ ดังนั้นคุณก็ต้องเล่นด้วยเส้นทาง A มา B ไม่ใช่ X มา A เพราะ X มา A มันถูกเบรกเอาไว้ แต่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง มวลชน สื่อ การชี้นำ คุณจะเห็นว่านักลงทุนในประเทศ ตั้งแต่แถว แปดแปดแปดจุดหนึ่ง เนี่ย ส่วนใหญ่ที่เขาทำก็คือเขาพยายามช็อตสวนการฟื้นตัว ทีนี้มาถึงเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ เราลากแนวสำคัญสำคัญสิ ในภาพคุณจะเห็นว่า หากคำนวณด้วยสมการของ Floor นะครับ เราจะมีแนวต้าน อาร์ หนึ่ง ที่ quarter quarter คือรายไตรมาสคือ สาม เดือนอยู่ที่ เก้าห้าเก้าจุดแปด ผมก็ขีดเส้นไว้ เก้าห้าเก้าจุดแปด แล้วเมื่อเช้ามันขึ้นมาเท่าไหร่ สูงสุด เก้าหกศูนย์จุดสาม ถูกไหม ไฮเมื่อเช้าคือ เก้าหกศูนย์จุดสาม ดังนั้นบ่ายนี้ คุณจะได้หมายสำคัญอันหนึ่งแล้วนะ ถ้าบ่ายนี้ตัว เอส ห้าสิบ ยู สองสาม เนี่ย ไม่เข้ากรอบ เก้าห้าเก้าจุดแปด เก้าหกศูนย์จุดสามศูนย์ ให้ระวังการถอยพักตัว ซึ่งจริงๆเราก็เตือนกันตั้งแต่เช้าแล้วว่าถ้าเปิดลอยขึ้นมาแถวโซนเนี้ย อย่าวิ่งไล่ ใครฟังผมบ้างเมื่อเช้า จริงไหม เราคุยกันไว้ล่วงหน้าถูกไหมครับ ใครฟังอยู่บ้างเมื่อเช้า ถูกต้องไหม คำเตือนนั้นได้ประโยชน์ถูกไหม เออ สเต็ปต่อไปล่ะ ฝากไลค์กับแชร์ไปหน่อยได้ไหมครับ ช่วงนี้ Facebook มันปิดกั้นการมองเห็น ช่วงนี้มันปิดกั้นการมองเห็นหนักมาก ถ้าข้อมูลที่ให้มีประโยชน์เราจะได้มาคุยกันบ่อยๆนะ ฝากไลค์กับแชร์ไปหน่อย ช่วยเปิดการมองเห็นให้ทางเพจหน่อย แล้วก็การพิมพ์โต้ตอบสองทาง เราเป็น two way communication ผมจะได้ไม่เหงา แล้วมันก็ช่วยสร้าง engagement นะ รบกวนหน่อยนะครับ ทีนี้ถ้าไม่เห็นล่ะบ่ายนี้ เราก็จะเจอแนวถอยพวกนี้ครับ จะเจอแนวถอยพวกนี้ อ่า แนวถอยพวกนี้มีโซนไหนบ้างนะ คุณก็ไล่มาเลย นี่คือแนวถดถอยนะ เก้าห้าเก้าจุดแปด เก้าห้าสามจุดแปด นะครับ เก้าสี่เจ็ดจุดห้า เก้าสี่สอง ซึ่ง เก้าสี่สอง เนี่ย โอกาสที่มันจะระเบิดเบรกลงมาเนี่ย ยากมากๆนะครับ เพราะมันคือ point of control คำว่า point of control ก็คือแนว support สำคัญ ตรงนี้ นี่คือ เก้าสี่สอง เห็นไหม มันคือเสาค้ำสมุทรในเรื่องเฮ่งเจีย มันต้องมีคนที่มีพละกำลังระดับซุนหงอคงมาถอนเสา มันถึงจะพัง ซึ่งณเวลานี้ คนที่มี power ระดับนั้นก็คือต่างชาติหรือสถาบัน เขาก็ไม่ได้เทรดทางลงนี่หว่า เราก็อนุมานได้ว่า คนที่มี power จะมาพังเสาเนี่ย ยังไม่เห็น เมื่อยังไม่เห็น ก็แปลว่าการเบรกลงมานั้น โอกาสค่อนข้างน้อย คือทุกอย่างเป็นไปได้ครับในตลาดหุ้น แต่เราต้องเวทมันด้วย probability ด้วยเหตุและผล ถูกไหม ในเมื่อต่างชาติ ถ้าซุนหงอคงในตลาดของเราตอนนี้ คือต่างชาติกับสถาบัน เขาไม่ได้เล่นทางลงนี่หว่า มโนเปล่า ไม่ใช่ คุณดูโฟลว์ คุณดูโฟลว์ที่ปรากฏ คุณจะพบว่าค่าสะสมสัญญาฟิวเจอร์ของต่างชาติและกองทุนหรือสถาบันเนี่ย มันเป็นบวก ที่ผมเรียกว่าเขามาจองทุเรียน เขาไม่ได้ขายทุเรียน ไม่ได้เททุเรียนนะครับ อันนี้เป็นต่างชาติ เห็นไหม ตัดเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นมา อันนี้ต่างชาติ อันนี้สถาบัน นี่ก็ตัดเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นมาเห็นไหม มีคนกลุ่มเดียวเท่านั้นที่สะสมสัญญาฟิวเจอร์ที่อ้างอิงเซ็ตห้าสิบต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยคือรายย่อย ดังนั้นถ้าเราบอกว่าคนที่มี power ระดับซุนหงอคงที่จะมาถอยถอนเสาค้ำสมุทรได้เนี่ย ที่ เก้าสี่สอง เนี่ย คือต่างชาติกับสถาบัน แต่ปรากฏว่าเขาไม่ทำนี่หว่า ถ้าเขาไม่ทำก็แปลว่า การจะลงแรงๆ น้ำหนักน้อยนะครับ อันนี้คือการประเมิน ถัดมา ถัดมา อ่ะ เมื่อเช้าปิดเท่าไหร่ เก้าห้าเจ็ด นะครับ เช้าปิด เก้าห้าเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ แน่นอนว่ามันต่ำกว่า เก้าห้าแปดจุดเก้า แล้ว เก้าห้าเก้าจุดแปด ขอโทษ เก้าห้าเก้าจุดแปด คือ ควอเตอร์ เห็นไหม งั้นคุณก็ต้องไล่มา เก้าห้าเจ็ด ที่ปิดเมื่อเช้าคืออะไร คือ อาร์ หนึ่ง resistance ระดับหนึ่งใน time frame day ถ้าไล่ลงมา เก้าห้าสามจุดแปด เก้าห้าหนึ่ง เก้าสี่เจ็ด เก้าสี่แปด นะครับ ช่วงบ่ายก็ดูไว้เลย ถ้าไม่เข้ากรอบ เก้าห้าเก้าจุดแปด เก้าหกศูนย์จุดสาม เมื่อเช้าก็พัก ซึ่งเรารอจังหวะพัก เราไม่ได้กลัวอะไรเลยถูกไหม เราคุยกันตั้งแต่เช้าแล้วว่า ถ้าเปิดลอยมาไม่ไล่ให้รอ ถูกไหมครับ วิ่งไล่ไม่ได้หรอก การสอนให้เบรกนั่นเบรกนี่ให้ follow มันสอนง่าย แต่เวลาเทรดจริงมันใช้ไม่ได้นะ เอามาดูต่อ ทีนี้ภาพมันเป็น time frame day คุณอยากจะได้แนวโน้มตอนบ่ายเนี่ย คุณก็ต้องย่อยมาดูหน่อยนะ เอส ห้าสิบ ยู สองสาม นี่เครื่องมือมันมีตั้งเยอะ ไม่จำเป็นต้องดูแค่ ที ดี กับกรอบของ ของ table เมื่อกี้ ถูกไหม คุณอยากดูอะไรล่ะ อยากดู harmonic อยากดู wave ได้หมด สักครู่ เอ้า ทำไม เกิดอะไรขึ้น อ่ะ เห็นนะ เอส ห้าสิบ ยู สองสาม frame ชั่วโมงหนึ่ง แล้วผมจะดูมันด้วย harmonic นี่คือ harmonic นะ ขยายมันซะ ขยายมันนะครับ อ่า คุณเห็นอันนี้ไหม คุณเห็นคำเตือนจาก harmonic ไหม เขาบอกว่านี่คือ x X A B C และฉันวิ่งมาหาหัว D อยู่นะครับ เขาบอกว่าหัว D เนี่ย มันเป็น Bearish Crab เขาบอกว่าไอเนี่ยหน้าตาเหมือนปูใน Harmonic นะ เนี่ยเขาบอกว่าปูนะ เป็นปูชูก้าม ปูก้ามดาบ ปูก้ามดาบมันจะมีก้ามใหญ่อยู่ข้างหนึ่งถูกไหม เขาบอกว่าเมื่อไหร่เจอหัวดีเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือการพักตัว ตำแหน่งเนี้ยก็อยู่แถวแถว ที ดี เอส ซี level ใกล้เคียงกัน มันมีค่าตรงนี้มันคือ เก้าหกหนึ่งจุดแปด ที ดี เอส ซี level ในภาพ day มันคือ เก้าหกสามจุดหนึ่ง ก็แปลว่าการวิ่งไล่ในโซนนี้อันตราย ถ้าคุณจะยังเทรดขึ้น แน่นอนมันเป็นแนวโน้มหลักของเราตอนนี้ ให้รอพักตัว ไม่วิ่งไล่นะครับ อย่าวิ่งไล่ โอเคไหม มันต้องรอย่อลงมา ไม่ใช่วิ่งไล่ ทีนี้ทำไงได้อีก ตลาดเปิดแล้ว คุณก็ไป track ดูนะ flow ในตลาดเนี่ย ถ้ามันติดลบ ก็แปลว่าบ่ายนี้ ไม่ค่อยดี บ่ายนี้จะถอย price ถ้าอยู่ใต้โซนของ วี แวป volume weight average price ก็แปลว่ามันพักก่อน เอ๊ะ มันต้องวิ่งแล้วนี่หว่า เดี๋ยวนะ ทำไม ค้างหรือเปล่า ผมไปเร็วๆแล้วกันนะ เพราะตลาดเปิดแล้ว เราดู โฟลว์ เลยครับ เพราะว่าตลาดเปิดแล้วนี่ โฟลว์ มันต้องวิ่งแล้ว อ่า โฟลว์ มันต้องไม่ติดลบ มันถึงจะดีดกลับ ถ้ามันติดลบแปลว่าแนวโน้มพักตัวก่อน มีน้ำหนักมากกว่า price คุณจะเห็นว่าตั้งแต่เช้าเนี่ย มันไม่ข้าม วี แวป เลยเห็นไหม เด้งไม่ข้ามเห็นไหม ยังไม่ข้ามเลย พอไม่ข้ามแนวโน้มมันเป็นอย่างนี้ไง ถูกไหมครับ แล้วไอ้นี่ก็ดันติดลบด้วย คือเราจะเทรดลองอ่ะใช่ แต่มันต้องรอการพักตัว ไม่ใช่ไปวิ่งไล่ ไอ้วิ่งไล่ใครก็ทำได้ ตอนให้วิ่งไล่เขียวให้ไล่แดง แต่ถามว่ามันได้ตังค์เปล่า มันไม่ได้ตังค์แล้วคุณก็ควรจะดู เอ่อ เซ็ต ห้าสิบ ประกอบ เราจะเห็นตอนบ่ายสองโมงสามสิบนาทีถูกไหม เซ็ต ห้าสิบ เราจะเห็นตอนบ่ายสองโมงสามสิบนาทีนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลตอนตลาดปิดเช้านะ เพราะว่าบ่ายตัวตลาดหุ้นมันยังไม่เปิด บ่ายตลาดหุ้นมันยังไม่เปิด แต่มันก็ไม่ได้บวกมากมาย แค่บวก สองร้อยเก้าสิบ พลิกไปพลิกมาง่ายนิดเดียว ถูกไหม ตอนนี้คุณดูโฟลว์ในตลาดฟิวเจอร์ก่อน มันติดลบมากขึ้นถูกไหม ก็แปลว่าการถดถอยนั้น น่าจะมีน้ำหนักมากกว่า อ่า จริงๆมันเหมือนเดิมแหละ เมื่อเช้าผมเตือนคุณว่าอย่าวิ่งไล่ในโซนนั้นนะครับ มันก็ภาพเดิม เก้าห้าเก้าจุดแปด ที ดี เอส ซี level คือ เก้าหกสามจุดหนึ่งศูนย์ อย่าวิ่งไล่ จำไว้เลยนะ ตลาดฟิวเจอร์ เขาชอบหลอกให้คน follow เพราะคนส่วนมากถูกสอนให้ follow เขาก็เลยมักจะเปิดลอยขึ้นมา ยังโซนต้านสำคัญ เพื่อให้คุณวิ่งไล่ เพื่อให้คุณไล่ตาม พอคุณไล่ตามปั๊บ มันก็ขายใส่ นี่เป็นลักษณะของตลาดฟิวเจอร์บ้านเรา หรือแทบจะทุกที่ หรือว่าแทบจะทุกสินค้าก็ว่าได้ อ่ะ ต่อไป มาดูทองนะครับ ทอง ทองยังติดเส้น supply line อยู่ สีม่วงเนี่ย นะ ยังไม่เบรก แต่เรา buy and hold ถูกไหม เราก็ปล่อยมันไป ไม่ได้มีอะไรนะครับ หังเสงล่ะ หังเสงเนี่ยเพิ่งคุยกันไปเมื่อเช้าว่า โดยพฤติกรรมของตลาดหังเสงเนี่ย มันชอบทำว่า bullish ก่อน เช้าเช้ามาดู bullish นะครับ แล้วก็จะมีสักพักผ่านมันก็จะเทใส่ ใครฟังไลฟ์เมื่อเช้าบ้าง เราอธิบายหังเสงว่ามันชอบทำพฤติกรรมนี้ถูกไหม แล้วมันใช่ไหมเนี่ยที่มันทำ ก็ใช่ แต่เนื่องจาก structure มันเหมือนทองนะครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้าหังเสงเมื่อเช้าคุณอย่าไล่ คุณรอย่อ รอย่อถ้าคุณจะเทรดขึ้นนะ ก็ไม่ได้มีอะไรต่างจากเมื่อเช้า คำแนะนำเดิม คำแนะนำเดิมครับ จบด้วยภาพนี้นะ ดังนั้นเนี่ย ตำแหน่งสำคัญของบ่ายนี้เนี่ย คือ เก้าห้าสามจุดแปด นะครับ ที่เป็นตัว Pivot ของ Day คือโซนจะเปลี่ยนเป็นพักตัว ถ้ามันเริ่มเทรดต่ำกว่า เก้าห้าสามจุดแปด ชัดเจนเนาะ จบด้วยภาพนี้ จบแล้ว ชัดเจนไหมครับ เทรดอะไรก็แล้วแต่วิ่งไล่ไม่ได้หรอกครับ นะ วิ่งไล่มันก็จะเหมือนภาพนี้ อ่า เดี๋ยวผมเอาให้ดู ถ้าเวลาคุณวิ่งไล่เนี่ย ก็จะเหมือนมีมตลกๆที่เขาชอบเอามาล้อเลียนกันเนี่ย เนี่ย เห็นไหม ตลาดลงมาจาก X มา A อ่า รอ โอเค ถูก X A B ดันให้รออีก เพราะในความเป็นจริง มวลชนมักจะถูกผู้นำ เช่น หัวหน้ากลุ่มหุ้นกลุ่มรายบอก เอ้ย รอ อย่าไปรับมีด ขาลงยังไม่ถึง อ่า มันจะมีคำคมอะไรของเขานะ ขาลงไม่สามารถหยั่งลึกก้นเหวได้ อะไรเงี้ย ของเขา อย่าไปหาแนวรับ อย่าไปหาโซนสำคัญ เอาแล้วจะรู้ได้ไงวะ ว่าตรงนี้ มันควรจะลงไปในโซนไหนบ้าง ถ้านายไม่หาอะไรเลย แต่เราจะได้ยินคำคมพวกนี้ เช่นช่วงกลางปีตอนปลายมิถุนา เพื่อนเราจะบอกเงี้ย ตลาดจะหลุดไปไกลจะไปพันสอง ขาลงอย่าหาแนวรับ ขาลงยากแท้อย่างถึง แต่พอตลาดดีดจากวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนา มิถุนาขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อนเราก็จะบอกว่าเขาซื้อหุ้นมาจากโล เขาลองมาจากตรงนั้นแล้ว เขา call option มาอะไรเงี้ย นี่เป็นเรื่องจริงในตลาด คุณฟังใครไม่ได้หรอก แม้แต่ตัวผม สุดท้ายจุดซื้อที่ดีที่สุดมันดันอยู่ตรงนี้ถูกไหม แต่ปรากฏว่าคนเนี่ยชอบมาวิ่งไล่ตรงนี้ มาไล่ซื้อ พอไล่ซื้อมันหมดแรงมันก็พักดิ เพราะงั้นหลักการของของพวกเรา ที่บอกว่าซื้อตอนคนขายคนสุดท้ายหมดแรง ซื้อตอนคนไม่อยากได้มันมีหลักการที่พิสูจน์ได้ ที่ใช้ให้ดู ด้วยการอ่านไปข้างหน้า ไม่ใช่หวยออกแล้วบอกเลขถูกไหม ถ้างั้นมันใครก็ทำได้ เครื่องมืออะไรก็ถูกทั้งนั้นอะ แต่คุณต้องฝึกอ่านไปอย่างนี้ ไม่ใช่มาอ่านถอยหลังอยู่ อ่านถอยหลังไม่มีประโยชน์ในตลาดนะครับ จบแล้ว จบแล้ว รอย่อครับ ตลาดควรจะรอย่อนะ รอการพักตัวนะ ไม่วิ่งไล่ ผมพูดเหมือนเดิมไหม ใครฟังผมที่ตลาดหลักทรัพย์บ้างของ Financier วันนั้นตลาดยังไม่เห็นภาพเช้านี้ ผมก็พูดแบบนี้แหละ ว่ามันเริ่มเข้าสู่โซนอัพไซด์จำกัด ให้ระวังการพักตัว อย่าวิ่งไล่ ถ้าอ่านแนวโน้มคุณไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรอก ไม่ใช่ตลาดดูไม่ดีบอกว่าแย่ พอตลาดเขียวบอกดีเงี้ย มันตลกถูกไหม หลักการไม่มีถูกไหม ถ้าพลิกไปพลิกมาตามสีตลาด เช่น เมื่อก่อนเขาจะบอกเราว่า เฮ้ย ลุงเจโรมขึ้นดอกเบี้ย เดี๋ยวตลาดต้องพัง พอมาสัปดาห์นี้คุณจะเห็นเหตุผล บอกว่า เอ่อ ตลาดอเมริกาฟื้นบวกแรงเพราะว่าลุงเจโรมจะขึ้นดอกเบี้ย แล้วเขาก็บอกว่าการที่เฟดกล้าขึ้นดอกเบี้ย แปลว่า recession จะไม่เกิด เอ๊ะ ตกลงแล้วมันใช้หลักการอะไรวะ พอตลาดแดงบอกว่านักลงทุนกังวล ตลาดกังวลว่าเฟดจะนโยบาย hawkish เข้มงวดกับตลาด ตลาดทุนไม่ชอบการเข้มงวด มันมี hawkish กับ dovish ถูกไหม สายเหี่ยวกับสายพิราบ ถ้าเป็นสายเหี่ยวตลาดไม่ชอบ เออ เราก็ได้ยินข้อมูลพวกนี้มา แต่พอจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วหุ้นขึ้น บอกเราอีกแบบว่าตลาดไม่กังวล recession เพราะเฟดกล้าขึ้นดอกเบี้ย ต่างอะไรกับการหาเหตุมาใส่ผลนะครับ ไม่มีประโยชน์ ไม่งั้นผมพูดว่าตลาดขึ้นเพราะครูกายแก้วก็ได้นี่ หรือตลาดกังวลว่าจะย้ายครูกายแก้ว บ่ายนี้ก็เลยต้องระวัง ถูกไหม มีข่าวอยู่ว่าบ่ายสองโมงเนี่ย เขาจะแถลงว่าเขาจะย้ายครูกายแก้วเปล่า ถูกไหม เดี๋ยวคุณก็บอกตลกอีก ไร้สาระ ก็มันไร้สาระไง การพยายามหาอะไรมาอธิบายตลาดตอนเฉลยไปแล้วอะ เป็นเรื่องไร้สาระ สามารถบอกได้ล่วงหน้าด้วยซ้ำไปว่าบ่ายเนี้ยเขาถกกันว่าเขาจะย้ายครูกายแก้วให้ระวังตลาดพักตัว <laughs> นะครับ โอเค ไว้เท่านี้ครับ ไว้เท่านี้ จบแล้ว ฝากไลค์กับแชร์ด้วยแล้วกันนะ มีอยู่ สามร้อยห้าสิบ ท่าน ทาง Facebook สองร้อย กว่า สองร้อยหกสิบหก YouTube เจ็ดสิบห้า รอดูมันพัก ไม่รีบ ไม่ไล่ นะ จุดที่ควรซื้อมาอยู่ข้างล่างนู่น แถวนี้ให้ระวังนะครับ